สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะ มาพามาทัวร์ สวน สวนสัตว์นี่ก็ไม่ต้องสวนสัตว์เอาเป็นสวนจูราสสิกพาร์คกันนะ ซึ่งสวนจูราสสิกพาร์คของผมจะสวยแค่ไหนก็ไปดูกันเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างล่างก่อนนะ ซึ่งมีคนมาดูเยอะมากจริงๆเป็นบอท ซึ่งทั้งหมดนี้ผมสร้างเองทั้งหมดเลย ซึ่งเราจะพาไปดูจุดรับบัตรคิวก่อน มีคนต่อแถวยาวยาวเหยียดซึ่ง นี่นี่คือบัตร ซึ่งคนละหกร้อย เพื่อเพื่อเพื่อเป็นการดู อันนี้คือคน อันนี้คือไดโนเสาร์ข้างบน ซึ่งได้รวบรวมไว้ในสวน สวนสัตว์จูราสสิกพาร์คพวกนี้หมดแล้ว ตรงนี้คือเมกาโลดอน ที่สูญหายไปยาวนานมาก ซึ่งก็ อืม ใช่ มันก็ดีเลยแหละ ซึ่งมีสองตัว แล้วเมื่อกี้กินหัวผู้หญิงไปด้วย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ แบคิโอซอรัส ที่มีคนดู จนหัวยาวมาก ส่วนตรงนี้ก็ก็จะเป็นไดโนเสาร์มีปีกนะ ซึ่งมันจะบินไปทำไมก็ก็ไม่รู้ ดูดูดิ และนี่คือทีเล็กที่ผมใช้เวลาสร้างนานที่สุดเพราะว่ากรงใหญ่มากแล้วมันก็ตัวใหญ่มากด้วย ต้องต้องเรียกขยะตั้งของชื่อ ซึ่งนี่คือเกม miniworld ซึ่งทั้งหมดนี้ผมจำนะว่าผมสร้างเองทั้งหมด ซึ่งตอนอันนี้ก็อันนี้ก็คือ raptor ที่ผมสร้างเอง นี่มันกระโดดขี่ได้ด้วย กระโดดเจ๋ง กระโดดนี้คือน้ำพุน้ำพุ นี่มันมันบินได้ด้วยเขาบอกนะบอกให้เขาเจ๋ง ต่อไปก็คือสิ่งที่ผมตั้งใจสร้างมากที่สุดและภูมิใจกับมันมากที่สุดเพราะมันสวยมากเลย คุณดูสิสวยบ่ นี่อย่างตึงอ่ะ ทั้งหมดนี้ผมสร้างเองทั้งหมดเลย ทำไมภาพมันแหลกจังวะ ผมจะพาบินทัวร์อีกรอบ นี่ พออยู่ข้างบนมันก็สวยเลย นี่ คุณดูดิ คนดู ลองตรงไหนชมหน้า ก็คือแบบ